ใส่ละบาด
แล้วมีชาเขียวด้วยนะคะพี่น้อง แล้วก็กาแฟเย็น
แล้วก็ผมครับ
มากินเผลอแล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ผม
จริงเหรอคะ
แล้วก็ค่อย
โอ้น่ารักจัง
<laughs> อาแม่จันจิลา
เออบ้างหันละ
เลย
พริกเผาเบิดบ่เป
โอ้ย พี่เต็มจะ
อืมเปพริกเผาเบิด
แมน
ถามเพิ่นเบิ่งติล่ะ
เบิดแล้วเพราะว่าไปเอาอยู่หันมากับบ่มี เบิดละเปใส่ตัวนี้เอา
ชาเขียว เป็นหนอนเหรอคะ สวัสดีครับ
สบายดี
ขอบคุณค่ะทราบเอง
ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะคะพี่น้อง อาหารเที่ยง
ใส่ว่าจะไป มึงชวนพริกมึงมาหอดพี่เหรอ
อ่า ต่อจากคลิปสวนพริกค่ะพี่น้อง แล้วก็มากินข้าว เอ๊ย มากินข้าวเที่ยง
กินเฝอ
ก็เลยมากินเฝอข้าวเที่ยง อยู่ร้านประจำค่ะพี่น้อง บ้าน บ้านน้อง บ้านหนองขามเนาะ บ้านหนองขาม
ของไผของเฮาบ่
พี่น้องบ้านหนองขามผ่านไปผ่านมาอย่าลืม
ของจันจิลา
อิหยัง
แวะร้าน เพิ่นชื่อว่าร้านเจ๊บัวผัน
กำลังว่า กำลังตั้งน้ำตาลเจ้านี่มันโมมาไป
คันแม่นบ่แซ่บแจ้งตำรวจได้เลยเพิ่นว่าแซ่บ รับประกันความแซ่บความนัว
ใส่พริกเผาบ่
มีพริกเผาอยู่บ่
คงโตดอก
แม่ค้าพริกเผามีบ่ พริกเผามีบ่
เปียก
เบิดเบิด เบิดได้พริกบ่เผา
พริกบ่เผา
พริกผัด จ้า
ไม่มี บ่เป็นหยัง
นี่นะคะ
มันคือหวานแต่ว่า
ฮะ
หวานเนี่ยหลายผมว่าหวาน
ยายจันจิราว่าแซ่บหลายว่าซั้น
อิหยังคือหยิบ
แม่นหยังล่ะนี่เนี่ย พอใจได้ได้หยอกเขานี่นะ ยิ้มปุ้ยมุ้ย
พี่เอียงโอ้ยพี่ก้อย
มื้อนี้หยอกเบิดมื้อพี่น้อง
อารมณ์ดี
อืม อารมณ์ดี ตำมาแล้ว วางเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันยำพิษกันเบิ้ง
นี่ เห็นบ่นี่นะ
เนาะเออจันทีละ <laughs> ยำพิษกันเบิ้ง ถ้าเบิ้ง คือดินเจ็บโอ้ยอยู่แล้ว
ซิมมึง
ตำ ที่ว่าเข้าปาก อ้าปากกว้างๆให้พี่น้องเบิ่งนำพร้อม อ้ำ
อืม รสเดิม
อืม แซ่บมาไหม อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ เอิ้นพี่น้องกินนำแหน่
มามากินน้ำกัน ต้องกินน้ำกันเด้อ
บ๊ายบาย กินด้วยกันจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า